สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ฟาร์มแพะลุงผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่แดงนะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่แดง
ครับผม ครับ
ซึ่งผู้ใหญ่แดงเนี่ยก็คือเจ้าของฟาร์มแพะแห่งนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเล่าความเป็นมาหน่อยค่ะว่าผู้ใหญ่มาเลี้ยงแพะได้ยังไง แล้วก็ เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เลี้ยงมาได้ประมาณสัก2-3 ปีแล้ว
อืม
ก็เริ่มแรกก็ซื้อเพื่อนๆมา3 ตัว
อืม
มาเลี้ยง ดูเลี้ยงไว้งั้นนะแล้วเลี้ยงได้พักมันก็มันเป็นสาวแล้วมันติด นั้นเราก็ให้เขามาผสมพันธุ์
อ๋อ
ผสมพันธุ์แล้วก็ตอนหลังก็เลยซื้อพ่อแพะมาหนึ่งตัวก็เลย ก็เพาะออกมาเกิดลูกเกิดหลานเยอะแยะ
อืมก็คือเริ่มตั้งแต่แบบเริ่มเหมือนเริ่มเลี้ยงเล่นๆก่อนอย่างนี้ถูกไหม
เลี้ ยงว่ามันให้มันเป็นอาชีพเสริม
อ่า
ที่ว่า
เริ่มแค่สามตัวก่อน
มัน ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีแพะทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะพ่อ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่15 ตัวได้
มี15ตัว
เพราะว่าขายไปเรื่อย
อืมผู้ใหญ่คะแล้วแพะเนี่ยมีพันธุ์ไหมคะแล้วผู้ใหญ่เลี้ยงแพะพันธุ์อะไรเอ่ย
พันเนื้อครับ
เป็นพันธุ์เนื้อ แล้วก็ วิธีการดูแลแพะหรือว่าการเลี้ยงแพะเนี่ยยากไหมคะมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ไม่ยากครับเพราะแพะมันธรรมชาติของมันก็เดินกินหญ้าขอบบ่อขอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ยากแพะเลี้ยงง่าย
อืม อืมแล้วก็คือไม่ต้องให้อาหารเม็ดหรือว่าไม่ต้องให้อะไรเลย
ไม่มีครับไม่ต้อง
ไม่มีเลย
ให้แต่วิไอ หินเป็นหินแร่ธาตุเขาจะมาเลียเล่นนึกออก
อ๋อเป็น อืมเป็นเหมือนเสริมเป็นอาหารเสริมอย่างนี้เนาะ
เสริม ใช่
แล้วตั้งแต่ผู้ใหญ่เลี้ยงแพะมาค่ะพบเจอปัญหาในการเลี้ยงแพะบ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่าอะไรพวกเนี้ยค่ะมีบ้างไหมคะ
ไม่ยังไม่มีนะฮะ 3ปี
ยังไม่เคยเจอเลย
ไม่เจอเลย3 ปี4 ปีนี่ไม่มีเลย
อืม อ๋อก็คือเรียกว่าแบบแข็งแรงเลยใช่ไหมแพะ
ครับ
ไม่ค่อยมีโรค
ไม่ค่อยมีโรค เพราะที่มันโล่ง
อ๋อ
ในที่มันกว้าง
อืมแล้วเริ่มแรกที่พ่อจะทำฟาร์มแพะอะค่ะต้องเริ่มลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ
ลงทุนครั้งแรกซื้อแพะมา3 ตัว ลงทุนไป3,000
อืม
ได้แพะมา3 ตัว
อืม
เลี้ยงได้ประมาณสัก ไม่ถึงเดือนหรอกเพราะมันซื้อแพะตัวใหญ่มาแล้ว ก็มันก็ได้ผสมพันธุ์
อืม
ออกลูกจังละสองตัวสองตัว
อืม
ก็เพิ่มเรื่อยๆเรื่อย
เพิ่มเองเรื่อยๆเลยเริ่มจาก3ตัวแล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องซื้อเลย
แล้วเรื่องค่าอาหารอย่างเงี้ยค่ะมันหากินเองธรรมชาติอย่างนี้เรายังต้องเสียค่าอาหารอยู่ไหมคะ
ไม่เสียครับ
ไม่ต้องเสียเลย
ถ้าไม่เขาไม่กินอาหารกินแต่ผักกินแต่หญ้ากินกระถิน
อ๋อ อ๋อก็คือเราอย่างนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าอาหารตรงนั้นเลย
อย่างนี้ครับ ไม่ต้องเสียเลย
อืมพอแล้วอย่างนี้ ที่เราขายแพะอะค่ะผู้ใหญ่ขายยังไงคะแพะเป็นตัวหรือว่า
ขายแพะขายเป็นตัวเป็นกิโล
อ๋อ
ที่
เป็นชั่งกิโล
ชั่งกิโลเป็นตัว
อืม
แล้วก็ โลนึงก็ประมาณโล150 บาท
150 บาท
ตั้งแต่20 โลขึ้นไป
อ๋อก็คือจะเริ่มขายที่20
โล
โลขึ้นไปเหรอคะ
ครับ20 โลหน่อยๆอ่ะได้150
อ่า
แต่ถ้าเกิดเลยจาก20 โล5 โลขึ้นไปก็จะลดลงมา
อ๋อก็จะราคาลดทำไมมันถึงราคาลดอะคะผู้ใหญ่
ก็ต้องมาเลย เพราะว่าตัวมันหนักมันเกินที่เขาไม่ต้องขุนแล้วไงแล้วเขาก็ส่งได้เลยเขาก็จะได้น้อย
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเอาไปประมาณ20 โลนี้เขาไปขุนหน่อยเขาได้อีก
อืม ก็คือแพะจะเริ่มขายได้ประมาณ20 โล
20 โลเลย
ก็จะเริ่มขายได้แล้ว
ก็จะมาจับแล้วจะมาเอาแล้ว
อืม อืมแล้วพ่อนี่ขายเป็นขายปลีกหรือว่าขายส่งยังไงคะผู้ใหญ่
ขายก็คือมี นายทุนที่เขาซื้อแพะไปส่งให้ทางแขกทางอะไรเนี่ยเขาก็จะมาซื้อเรา
อ๋อส่งออกต่างประเทศด้วย
ใช่เขาจะมาส่งพวกทางแขกเขาจะชอบเอาไปกิน
อืมเป็นประเทศอะไรคะส่วนใหญ่ที่ซื้อแพะเราคะเพราะ
ทาง สมมุติทางแขกทางใต้อ่ะ
ทางใต้อืมก็คือเขาจะซื้อมาซื้อแพะเราต่อไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ทางนั้น ใช่ซื้อจากพ่อค้าคนกลางที่เรามาซื้อเราไป
อืม อืม
เขาจะล็อกไว้เขาจะสั่งกันไป จนถึงแขกมาเลนั่นแหละ
อ๋อมาทางมาเลเซียนู้นเลย
ครับแล้วเขาชอบกินแพะกัน
อืม แล้ว พ่อขายแพะอะค่ะได้รายได้ประมาณเท่าไหร่คะเฉลี่ยต่อเดือนก็ได้หรือต่อปีหรือขายเป็นรายได้ประมาณยังไงเอ่ย
ก็ขาย ก็ขายประมาณครึ่งปีก็ จับทีนึงถ้ามัน
ครึ่งปีจับทีหนึ่ง
ครับก็ประมาณสัก10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทครึ่งปีก็คือ
ขายไป3 ตัว4 ตัวอย่างเงี้ย
อืมได้ประมาณ10,000 กว่าบาทต่อรอบเนาะเรียกเป็นรอบก็คือปีหนึ่งจับได้สองรอบ
ต่อรอบ สองรอบ
จะได้รายได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไงให้ผู้ใหญ่พาไปดูแพะกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเออแพะผู้ใหญ่มีตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้คะเรามีวิธีการดูยังไงคะผู้ใหญ่
ครับแพะจนส่วนมากจะเป็นตัวนี้เป็นแม่แพะหมดเลย
อ๋อเป็นแม่แพะหมดเลย
เนี่ยแม่แพะเนี่ยที่ออกลูกมานี้ เนี่ยที่ลูกยังกินนมไม่ดู แล้วไอ้นั่นมีพ่อแพะอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อตอนนั้นคือพ่อแพะใช่ไหมคะ
ครับ พ่อแพะ
ก็คือตัวเมียทุกตัวออกลูกก็คือได้มาจากเป็นพ่อพันธุ์ตัวนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็จะมีแม่พันธุ์เนี่ยประมาณ10แม่
อืม แม่พันธุ์10แม่ ผู้ใหญ่แล้ว แม่พันธุ์เขาคลอดทีหนึ่งอะค่ะได้ลูกแพะประมาณกี่ตัวคะ
ก็2ตัว
สองอ๋อได้สองตัว แต่เรามี10แม่พันธุ์ก็คือ
ครับ สิ
บวกไปเลย
ก็พูดว่าครึ่งปีอ่ะ5 เดือนอ่ะ5 เดือนลูกก็ออกหนึ่งคอก บางตัวก็ออก2ตัวบางตัวก็ออกตัวเดียว
แล้วออกมาก็คือลุ้นว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอีกทีหนึ่ง
ใช่ นี่เพิ่งจะออกได้ประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ย
อ๋อ
ที่มันเดินวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
ที่เดือนกว่าเองค่ะตัวใหญ่มากเลย
เดือนกว่าเนี่ย
แล้วตอนนี้สถานการณ์โควิดอะค่ะตอนนี้ฟาร์มแพะของผู้ใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบตรงไหนบ้างไหมคะ
ก็ได้รับผลกระทบนอกจากว่าเขาไปมารับซื้อไม่ได้แล้วเขาก็ส่งออกไม่ได้
อืม อืม
ก็จะมีปัญหาอยู่พักหนึ่ง
อืม
ช่วงเนี้ยนะ
ค่ะ
ช่วงที่เขาประกาศหยุดเคอร์ฟิวตัวเนี้ย
อ๋อก็คือส่งไม่ได้ต่างจังหวัดต่างประเทศไม่ได้เลย
ใช่ครับเพราะส่วนมากจะเป็นทางไปส่งทางมาเลทางอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นทางมาเลเซีย
ทางแขกอะครับ
อืมค่ะ
ทางแขกเขาจะมารับซื้อ
แล้วก็คือ ค่ะแล้วคุณพ่อแก้ปัญหายังไงอะค่ะก็คือ
ก็เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ลงทุนมาก
อืม
ปล่อยให้เขากินหญ้ากิน ใบไม้ไปเรื่อยๆเป็นน้ำหนักขึ้นไปเรื่อย
อ๋อเลี้ยงไปก่อน อืม
ๆแต่เวลาน้ำหนักขึ้นมันก็จะ โหลดราคาลงมา
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันตัวยิ่งเกิน20 โลขึ้นไปแล้ว จาก150ก็จะลงมาเหลือ130 120อะไรแล้วแต่
ต่อกิโล
ต่อกิโล
เดี๋ยวยังไงสุดท้ายนี้อยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะว่าเผื่อใครที่จะต้องการติดต่อสอบถามหรือว่ามาซื้อแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีสองช่องทางครับมีทางไลน์และทางเฟซ
ไลน์ Facebook นะคะ
มีแล้วก็ทางโทรศัพท์
อืมเป็น Facebook ชื่อว่าอะไรคะผู้ใหญ่
ชื่อว่าผู้ใหญ่แดง
ผู้ใหญ่แดง
ภูมิปัญญาธนโชติ
ภูมิไป
N16
แล้วก็เบอร์โทรอะไรคะผู้ใหญ่
เบอร์โทรก็ 0817035463
ค่ะ 5โอเคค่ะก็ยังไงใครสนใจติดต่อนะคะก็ติดต่อสอบถามได้เลยตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ค่ะแล้วก็ยังไงวันนี้ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากที่มาสละเวลาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังไงเดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปว่าเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรคนไหนนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ จำนวนฟาร์มแพะทั้งหมดในตำบลปากแรดมี 5 ฟาร์ม คิดเป็น 0.1% จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลปากแรด ค่าใช้จ่ายของฟาร์ม 1 ฟาร์มตกอยู่ที่ปีละ 3,000 บาท คิดเป็น 9.1% จากรายได้ทั้งหมดของฟาร์ม รายได้รวมของฟาร์มแพะทั้งหมดต่อปีคือ 150,000 บาท คิดเป็น 0% จากรายได้รวมของครัวเรือนในตำบลปากแรด ในส่วนนี้จะเป็นวิธีการปรับปรุงหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำฟาร์มแพะ วิธีการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของการทำฟาร์มแพะ